ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว มิจฉาชีพอ้างเป็น DSI ต่อสายหาประชาชน แจ้งคุณมีคดีติดตัว เจอเบอร์แปลกอย่ากดรับสาย เพราะคุณกำลังโดนมิจฉาชีพหมายตา โดยจะข่มขู่คุณ และอ้างว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ DSI และให้คุณโอนเงินทั้งหมดไปให้เขาตรวจสอบ เพราะคุณกำลังตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดี ซึ่งกระบวนการหลอกลวงมีดังนี้ หากเจอให้กดวางสายทันที 1. แจ้งชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชน 2. ใช้เบอร์โทรที่ขึ้นต้น 08 และ 09 ซึ่งไม่ใช่เบอร์หน่วยงาน 3. โอนสายให้คุยกับเจ้าหน้าที่หลายคน 4. อ้างว่ามาพบที่ DSI ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะได้ 5. หากไม่สะดวกเดินทางให้แอดไลน์ก่อนหลอกให้โอนเงินไปตรวจสอบ DSI ยืนยันไม่มีการโทรหรือไลน์ไปหาประชาชนเพื่อแจ้งคดีหรือหมายจับ ไม่มีการขอให้โอนเงินมาตรวจสอบเด็ดขาด ดังนั้นประชาชนอย่าหลงเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดไม่ว่าจากกรณีใดๆทั้งสิ้น